ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Morning Fit with Zara ค่ะ ออกกำลังกายง่ายๆนะคะ มีหลายรูปแบบด้วยกันในรายการของเราไม่ว่าจะเป็น Zumba Body Combat Body Balance หรือว่าการยืดเหยียดสำหรับผู้เริ่มต้นค่ะ วันนี้เราจะมายืดเหยียดคอบ่าไหล่คนที่มีปัญหานะคะ Office Syndrome ปวดคอปวดบ่าปวดไหล่เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ ให้มือทั้งสองประสานกัน และยืดขึ้นด้านบนตามองเพดาน หายใจเข้า หายใจออกโน้มซ้าย โน้มเบาๆ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกโน้มไปทางขวาแขนแนบใบหู หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกโน้มไปเบาๆก่อน เริ่มต้น สอง กลับมาตรงกลาง center และโน้มขวา จากนั้นวาดแขนทั้งสองลงมา ประสานกันด้านหลัง เปิดหัวไหล่ยืดอกและค่อยๆ โน้มลำตัวพับตรงข้อต่อสะโพกลงมาศีรษะแตะไปที่จดไปที่หัวเข่า สาม สอง และหนึ่ง ค่อยๆ ดึงลำตัวขึ้นมา กลับมา center ตรงกลางโน้มไปด้านขวาให้ศีรษะจดไปที่หัวเข่า แขนทั้งสองประสานกันยืดไว้ท่านี้จะช่วยเปิดสะบักของเราค่ะ ยืดขึ้น center กลับมาตรงกลางจากนั้นโน้มลงมาด้านหน้า พยายามให้แขนทั้งสองประสานขึ้นเปิด หัวไหล่ของเรา และดึงลำตัวค่อยๆคลายกลับมา center ตรงกลางท่านี้จะช่วยยืดคอบ่าไหล่และเปิดสะบักของเราออกค่ะ ค่อยๆคลายมือทั้งสองออกค่ะ จากนั้นค่ะใช้มือซ้ายยกขึ้นด้านบน จากนั้นมือจับไปสลับไปที่เข่า บิดลำตัวตามองไปด้านหลัง มองข้ามหัวไหล่ไปไกลๆ บิดหลัง เปิดคอ นับ สาม สอง และ หนึ่ง กลับมา center ตรงกลาง ยืดแขนขึ้นด้านบน จากนั้นเปิด วางสลับดันหัวเข่า หันไปด้านหลังตามองข้ามหัวไหล่ไปด้านหลัง หายใจเข้าและออกลึกๆ เปิดนะคะ ในส่วนของสะบักต้นคอยืดหลังของเราด้วย หายใจเข้าออกลึกๆ จากนั้นกลับมา center ตรงกลางสำหรับผู้ที่เริ่มต้นออกกำลังกายไปด้วยกันค่ะยืดแขนซ้ายขึ้น จากนั้นดันที่เข่าขวาตามองข้ามไปด้านหลัง หายใจเข้าออกลึกๆยืดหลังตรงตามองข้ามหัวไหล่ แล้วกลับมาตรงกลางค่ะ center มือขวายกขึ้น จากนั้นดันเข่าซ้าย เปิดหัวไหล่ไปด้านหลังเปิดคอไปด้วยนะคะ หลายคนอาจจะมีปัญหาตึงที่เส้นคอ ท่านี้ก็จะช่วยเปิดเส้นคอของเราสะบักของเรา ค่อยๆกลับมา center ตรงกลาง จากนั้นมือทั้งสองประสานไปที่ท้ายทอย หายใจเข้าเปิดข้อศอกออกตามองเพดาน หายใจออกคลายลง ก้มลำตัวลงด้วย หายใจเข้า หายใจออก ขออีกหนึ่งครั้ง ฮึบ และหายใจออก จากนั้นเปิดข้อศอกขึ้น สำหรับผู้ที่เริ่มต้นค่อยๆวางข้อศอกลงมาด้านข้างค่ะ วางมือลงมามืออีกข้างหนึ่งข้ามใบหูของเราไปเลย ใครไม่ไหวไม่เป็นไรค่ะเอาเท่าที่ได้พอ ยืด ค้างท่าไว้ค่ะสาม สองและหนึ่งเปลี่ยนข้างวางข้อศอกลง จากนั้นวาดแขนข้ามใบหูไปเลย เปิดด้านข้างลำตัวเยอะๆยืดแขนท่านี้นะคะก็จะได้ในส่วนของต้นคอของเราหลังด้วยและในส่วนของเอวจากนั้นค่อยๆดึงลำตัวขึ้นมาค่ะมือทั้งสองสอดประสานอีกครั้งหนึ่งยืดขึ้นไปด้านบนหายใจเข้า และหายใจออกโน้มลงมาด้านหน้าพับข้อต่อสะโพกลงมา และดึงขึ้นด้านบนพยายามให้แขนทั้งสองข้างแนบใบหูไว้ หายใจออก ก้มลงมาโน้มลงมาพับตรงส่วนข้อต่อเอวและสะโพกและดึงลำตัวขึ้นแขนยืดตึงแนบใบหูไว้ขออีกหนึ่งครั้งและโน้มลงมาค่ะ สอง และ หนึ่ง จากนั้นค่ะค่อยๆคลายหมุนหัวไหล่เบาๆสามครั้งไปด้านหลังสอง และหนึ่งจากนั้นหมุนหัวไหล่มาด้านหน้าค่ะเยี่ยมมากค่ะ พื้นฐานทำด้วยกันง่ายๆค่ะ สุดยอดไปเลย จากนั้นค่ะ ค่อยๆเอียงศีรษะมาด้านซ้าย ค่อยๆพับหมุนเป็น circle วงกลมช้าๆ หมุนไปด้านขวาตาเงยมองเพดานไปช้าๆ เดี๋ยวเวียนหัวขึ้น วนเป็นวงกลมหมุนไปขวาและซ้ายไปช้าๆค่ะ คนที่มีอาการปวดคอไม่ต้องรีบนะคะ กลับมาที่ center ตรงกลางได้เลยค่ะ ใช้นิ้วโป้งของเราดันไปที่คางยืดเส้นคอของเราตามองเพดาน หลายคนอาจจะรู้สึกตึงที่เส้นคอ นับสาม สอง และหนึ่ง จากนั้นค่ะใช้มือกดศีรษะแล้วโน้มลงด้านหน้า เส้นคอของเรานะคะ ด้านหลังจะรู้สึกคลายมากขึ้น จากนั้นค่ะค่อยๆคลายมือของเราแบมือออกวางด้านหลังเลย ยืดอกตามองเพดานค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆค่ะ ยืดเส้นหน้าแขนมาถึงเส้นของหัวไหล่และสะบักของเรา หายใจเข้าออกลึกๆ ค่อยๆคลายเส้นเบาๆ ผ่อนคลาย จากนั้นกางแขนออกทั้งสองข้าง จากนั้นคว่ำมือ ไปด้านหลัง ดันไปให้สุด แขนนะคะกับหัวไหล่นะคะกับปลายมือเป็นแนวเดียวกัน กลับมาตรงกลางแล้วดันไปด้านหลังอีกหนึ่งครั้งบริหารในส่วนของหัวไหล่ของเราและหลังส่วนบนด้วยและกลับมา center ค่ะ ดันกลับไปแล้วค้างประมาณสามวินาที เกร็งต้นแขนของเราเกร็งคอบ่าไหล่ของเราด้วยนะคะท่านี้จะช่วยบริหารเส้นที่คอให้แข็งแรงมากขึ้นค่ะ มือทั้งสองประสานด้านหลัง เปิดอกขึ้นท่านี้นะคะจะช่วยยืดคอบ่าไหล่มากๆคนที่มีปัญหาคอติดก้มลงด้านหน้าสุดท้ายแล้วค่ะ คลายลง ค้างท่าไว้ ดึงลำตัวขึ้นช้าๆยอดเยี่ยมมากค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ วันนี้หลังจากยืดเหยียดผ่อนคลายกันไปแล้วนะคะคอบ่าไหล่ของเรานะคะยามเช้ายืดเหยียดแบบนี้นะคะจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายค่ะแล้วก็มีพลังไปทั้งวันเลยค่ะการออกกำลังกายนะคะที่ได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมนะคะต้องได้อย่างน้อย สามถึงห้า วันต่ออาทิตย์ค่ะครั้งหนึ่งนะคะอย่างต่ำที่สุดให้ได้สามสิบนาทีค่ะและการทานอาหารที่มีประโยชน์ก็มีความสำคัญมากๆค่ะเลือกทานนะคะโปรตีนนะคะให้เพียงพอเพื่อที่เราจะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ชะลอวัยด้วยสำหรับครูซาร่าเลือกโปรตีนเสริมแองเจไลท์ค่ะตัวนี้นะคะมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะรสชาติอร่อยดื่มง่ายค่ะ แล้วเรามาออกกำลังกายด้วยกันนะคะในรายการ Morning Fit with Zara ค่ะทุกวันจันทร์อังคารและพุธหลังเคารพธงชาติเรามาพบกันค่ะ